สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหรชัดๆโหราศาสตร์7ช่องพอดแคสต์ที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของดวงดาวอย่างเข้าใจง่ายตรงไปตรงมาแล้วก็ใช้ได้จริงนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ราศีธนูในเดือนมิถุนายน 2568 นะครับชื่อคลิปก็คือเสน่ห์แรงโอกาสดีรีบคว้าครับ สำหรับท่านที่มีลัคนาที่ผูกดวงแล้วนะครับผูกดวงชะตาแล้วก็ได้ลัคนาเป็นราศีธนูก็สามารถฟังได้โดยตรงเลยครับแต่สำหรับท่านที่ยังไม่เคยผูกดวงวางลัคนานะครับถ้าท่านรู้เวลาเกิดผมแนะนำอย่างยิ่งครับให้ไปผูกดวงวางลัคนานะครับตัวคลิปในการวิธีในการผูกดวงหาลัคนาซึ่งใช้เวลาไม่เกิน5นาทีเนี่ย ตัวคลิปอาจจะยาวนิดนึงเพราะอธิบายถึงดาวตนุลักษ์ด้วยนะครับแต่ว่าท่านสามารถจะทำได้เสร็จภายในเวลาไม่เกิน5นาทีนะครับใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็จังหวัดที่เกิดนะครับผมจะใส่ไว้ให้ใน description ในคำอธิบายของคลิปนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนมิถุนายน 2568 กันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับว่าช่องเราเนี่ยจะใช้ปฏิทินโหรที่เรียกว่าโหรนิรายนะลาหิรีนะครับก็คือใช้ตำแหน่งที่ตรงกับตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้าเลยนะครับก็คือ ถ้าเราเทียบตามปฏิทินนี้การย้ายราศีของดวงดาวเนี่ยก็จะตรงกับตำแหน่งจริง ตามปฏิทินตาม องศาดาวของนาซานะครับ ซึ่งเราก็จะพบว่ามันมีความแตกต่างจากการคำนวณแบบสุริยญาตพอสมควรนะครับซึ่ง โหรบางท่านเขาก็ใช้แบบสุริยญาตกันนะครับก็จะให้ผลของดวงดาวในการย้ายราศีที่ค่อนข้างจะต่างกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยทั้งปฏิทินสุริยญาตและดาราศาสตร์นะครับดาวใหญ่หมายถึงว่าดาวตรีเทพนะครับก็คือดาวพฤหัสเสาร์และราหูนะครับทั้ง3ดวงเนี่ยนะฮะพฤหัสคือเลข5เสาร์คือเลข7แล้วก็ราหูคือเลข8ตอนนี้ได้ย้ายแล้วทั้ง3ดวงครับ ซึ่งถ้าในปฏิทินของลาฮิรีเนี่ยดาวเสาร์เขาจะย้ายมาตั้งแต่วันที่29มีนาคมเลยครับ ก็คือหลังจากแผ่นดินไหวใหญ่1วันนะครับแผ่นดินไหว28เสาร์ย้าย29ก็ ค่อนข้างจะเป็นความหมายที่ชัดเจนมากนะครับ แต่ว่าในทางสุริยญาตเนี่ยเสาร์เพิ่งจะย้ายตอนเมื่อกลางๆปลายๆเดือนที่แล้วนะฮะก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยตรงกันเยอะพอสมควรนะครับปฏิทินดาราศาสตร์กับสุริยญาตทำไมถึงไม่ค่อยตรงกันเพราะว่าสุริยญาตเป็น คัมภีร์ที่เรียกว่าใช้การคำนวณที่ค่อนข้างจะ ไม่ได้ละเอียดนักนะครับมีการปัดเศษทศนิยมนะครับเพื่อให้คำนวณได้ง่ายขึ้นนะเป็นคัมภีร์โบราณนะครับแต่ว่าพอ เป็นดาวดวงใหญ่ๆนะครับอย่างเสาร์มฤตยูเนี่ยค่อนข้างจะคลาดเคลื่อนเยอะนะครับในขณะที่ดาราศาสตร์เนี่ยก็คำนวณตามทศนิยมที่ละเอียดมากนะครับแล้วก็ใช้ตำแหน่งดาวจริงนะฮะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยพฤหัสและราหูที่ย้ายก็ส่งผลโดยตรงกับชาวราศีธนูนะครับ ลัคนาของท่านคือตัวแดงๆตรงนี้นะครับอยู่ที่ราศีธนูเนี่ยเป็นราศีธาตุไฟคนราศีธนูก็จะเป็นคนที่มีลักษณะของการมองไปข้างหน้านะครับมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนแล้วก็พุ่งทะยานไปนะครับเป็นผู้ที่รักการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้วก็มีความฝันเดินตามความฝันของชีวิตนะครับเป็นลักษณะของดาวพฤหัสบดีเพราะงั้นเป็นคนที่มีสติปัญญาแล้วก็มีเหตุมีผลนะฮะ การที่พฤหัสย้ายนะครับพฤหัสย้ายจากราศีพฤษภนะครับเข้าสู่ราศีมิถุนเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของ พฤหัสที่มาเล็งลัคนาของท่านนะครับหรือว่าพูดอีกอย่างหนึ่งคือพฤหัสไปอยู่ในภพที่เรียกว่าภพปัตตนินะฮะปัตตนิหมายถึงคู่ครองหมายถึง หุ้นส่วนหรือคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับพฤหัสอยู่ตรงนี้เนี่ยให้ความหมายที่ดีมากๆต่อชาวราศีธนูนะครับแต่ในความดีนั้นก็อาจจะมีความ เรียกว่าค่อนข้างไม่มั่นคงอยู่นะครับเพราะพฤหัสในฝั่งตรงข้ามของลัคนาท่านตรงนี้เนี่ยเขาให้ความหมายที่เป็นปรเกษตรหรือเป็นประนะครับความเป็นประก็คือความไม่มั่นคงไม่ยั่งยืนนะครับอาจจะเป็นลักษณะของความเป็นชั่วคราวหรือการเตรียมตัวพร้อมเตรียมตัวพร้อมสำหรับอะไรเตรียมตัวพร้อมสำหรับการที่พฤหัสเขาจะย้ายเข้าราศีกรกฎตรงนี้นะครับได้ตำแหน่งที่เป็นอุดนะครับตำแหน่งที่เป็นอุดเนี่ยคือตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่นะครับตำแหน่งที่เรียกว่ามีพลังสูงส่งที่สุดในบรรดา12ราศีนะครับดังนั้นเนี่ยพฤหัสที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นประในช่วง ไม่นานนะครับปกติแล้วพฤหัสจะอยู่ประมาณ1ราศีเนี่ยจะอยู่ประมาณ1ปีนะครับแต่พฤหัสเพิ่งย้ายเมื่อประมาณกลางเดือนที่ผ่านมาแล้วก็จะย้ายออกไปเข้ากรกฎเนี่ยช่วงกลางเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็จะย้ายกลับมาตอนประมาณธันวาคมนะครับมาเล็งลัคนาที่มิถุนอีกทีหนึ่งแล้วจะย้ายอีกทีหนึ่งไปกรกฎยาวๆเลยคราวนี้นะครับก็คือกลางปีหน้านะครับ พฤหัสให้ความหมายของคู่ครองนะครับ หมายถึงเรื่องของตัวเองซึ่งตอนนี้ไปตกอยู่ในเรือนของคู่ครองนะฮะเดี๋ยวจะพูดว่า คลิปนี้นะครับเราตั้งชื่อคลิปว่า เป็นคนที่เสน่ห์แรงนะครับราศีธนูนะฮะเดี๋ยวจะพูดเรื่องคู่ครองกันชัดๆนะครับนอกจากนี้นะครับการเงินนะครับการเงินคือดาวเสาร์นะครับการเงินดาวเสาร์เนี่ยไปตกที่เรือนพันธุในราศีมีนนะครับ มีเกณฑ์ที่จะจ่ายเงินไปนะครับหรือได้เงินมาในเรื่องที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวนะครับอาจจะเป็นการซื้ออสังหาริมทรัพย์การลงทุนหรือได้อสังหาริมทรัพย์ที่เป็นสมบัติเก่ามานะครับเพราะมีความหมายของดาวเสาร์นะฮะ อีกดวงหนึ่งก็คือพระราหูนะครับราหูเนี่ยย้ายจากราศีมีนเข้ามาอยู่ที่ราศีกุมนะครับได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นเกษตรนะฮะราหูเป็นเกษตรในราศีกุมทำให้มี ความสัมพันธ์เดี๋ยวนะ เกษตรของราศีกุมสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยเป็นภพที่เรียกว่าภพสหัชชะก็คือภพเพื่อนฝูงหรือการติดต่อนะครับดังนั้นจึงเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะมีการติดต่อในสังคมนะครับโดยเฉพาะต่างประเทศนะฮะราหูให้ความหมายของต่างประเทศเรื่องงานออนไลน์เนี่ยอย่างดีมากนะครับเพราะว่าตำแหน่งตรงนี้คือเป็นเกษตรนะฮะก็เรียกว่าจะมีความผูกพันในเรื่องเหล่านี้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนอกจากดาวตรีเทพที่ย้ายราศีแล้วนะครับ ก็จะพบว่าในเดือนมิถุนายน 2568 เนี่ยมีดาวที่ย้ายราศีเยอะมากนะครับดาวที่ย้ายราศีเยอะมาก อันแรกก็คือดาวพุธย้ายราศีไปแล้วนะครับย้ายราศีไปแล้วดาวพุธ เราดูกันที่ว่าดาวพุธเนี่ยเมื่อต้นเดือนนะครับเมื่อต้นเดือนดาวพุธ อยู่ที่ราศีพฤษภนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยดาวพุธย้ายราศีแล้วดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ในราศีที่ ตรงกันข้ามกับลัคนาของท่านมาอยู่ร่วมกับพฤหัสนะครับแล้วก็วันที่15นะครับวันที่15มิถุนายนเนี่ยอาทิตย์ก็จะย้ายมาอีกดวงหนึ่งนะครับ เห็นเลขดาวชุดนี้เนี่ยต้องอ่านว่าเป็นดาวคู่วิชาการคู่การคิดอ่านคู่การวางแผนนะครับเรียกว่าคู่ก็ไม่ได้เสียทีเดียวเพราะเป็นดาว3ดวงนะฮะอาทิตย์พฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะครับ ด้านสุภเคราะห์นะให้ความหมายเรื่องของชื่อเสียงโชคลาภสติปัญญานะครับอาทิตย์พุธ ให้ความหมายถึงเรื่องของเอกสารการขีดการเขียนการพูดจาประชาสัมพันธ์นะฮะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยที่ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งตรงนี้เพราะว่าตำแหน่งตรงนี้ดาวพุธเรียกว่าเป็นตำแหน่งเกษตรนะครับเกษตรก็คือตำแหน่งที่มีความมั่นคงเมื่อดาวพฤหัสบดีตอนแรกเนี่ยที่เข้ามาอยู่แล้วอาจจะขาดความมั่นคงเพราะได้ตำแหน่งที่เป็นประแต่พอดาวพุธมาอยู่คู่กันนะครับความเป็นประเนี่ยเมื่อมาอยู่ในเรือนเกษตรก็ย่อมมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับแทนที่จะแบบว่า ให้ความหมายของความแบบขาดขาดนะฮะเหมือนเส้นประเนี่ยก็จะให้ความหมายของความมั่นคงแล้วก็ความคิดความอ่านที่มีพุธคือสติปัญญาความเฉลียวฉลาดนะครับพฤหัสก็คือปัญญาในระดับที่สูงการวิเคราะห์นะครับการวินิจฉัยพวกนี้นะครับการตัดสินดังนั้นแล้วเนี่ยคู่ความหมายของ พฤหัสพุธเนี่ยก็เป็นความหมายที่ดีมากความหมายของอาทิตย์พุธก็คือความหมายของเอกสารสัญญานะครับงานเขียนงานคิดต่างๆนะครับ จึงให้ความหมายที่ดีมากเลยในชุดนี้นะฮะยิ่งโดยเฉพาะดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศีมิถุนเนี่ยเขาได้ตำแหน่งที่เป็นเรียกว่าราชาโชคนะครับก็คือเป็นโชคลาภสิ่งที่ดีงามได้มาโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องยากนะครับ อาทิตย์ซึ่งเป็น ดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับตรงราศีสิงห์เนี่ยนะครับของชาวราศีธนูเนี่ยให้ความหมายในเรื่องของผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์นะฮะ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะตรงนี้นะครับมีโอกาสที่ดีนะครับมีความสุขความเจริญนะดาวสุภะเนี่ยนะครับส่วนพุธเนี่ยพุธเขาเป็นดาวปัตตนิอยู่แล้วนะครับก็คือคู่ครองเรือนหนึ่งนะครับอีกเรือนหนึ่งของพุธก็คือดาวกัมมะก็คือการงานนะครับช่วงนี้การงานมั่นคงเลยครับตั้งแต่วันที่6มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยจนถึง22มิถุนายนที่จะถึงเนี่ยนะครับดาวพุธอยู่ในตำแหน่งนี้ดีมากๆนะครับดีมากๆนะฮะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยดาวที่เปลี่ยนชีวิตของชาวธนูเลยนะครับที่จะย้าย วันนี้ย้ายไปแล้วด้วยนะครับย้ายไปเมื่อเช้านี้นะครับวันที่7มิถุนายนก็คือดาวอังคารครับตอนนี้อังคารย้ายแล้วครับก่อนหน้านี้เนี่ยอังคารอยู่ที่กรกฎกุมกับเกตตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้อังคารย้ายแล้วนะครับอังคารย้ายมาอยู่ที่ราศีสิงห์ตรงนี้ครับซึ่งให้ผลที่แบบดีงามมากนะครับเพราะว่าตอนที่อังคารอยู่ในราศีกรกฎตรงนี้เมื่อตอนต้นเดือนเนี่ย หรือว่าหลายเดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับ เขาจะให้ผลว่าดาวอังคารเนี่ยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับก็เรียกว่า โชคลาภและก็การลงทุนนะครับเรื่องของเด็กๆนะครับบริวารเนี่ยอาจจะทำให้ท่านค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่นานแล้วนะครับเพราะว่าตกมรณะนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องลูกหลานป่วยนะครับหรือว่าเรื่องของการลงทุนแล้วขาดทุนหรือแบบมีปัญหาเพราะว่าอังคารในกรกฎเนี่ยได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นนิจนะฮะนิจก็คือเป็นดาวที่ มีตำแหน่งที่ต่ำนะครับดาวอ่อนแรงนะไม่มีกำลังนะครับลูกหลานก็อาจจะไม่ค่อยดีสร้างปัญหาให้นะครับแต่เมื่อดาวย้ายราศีนะครับอังคารย้ายมาอยู่ราศีสิงห์เนี่ยนอกจากว่าจะพ้นสภาพของความเป็นนิจก็คือความต่ำต้อยของพลังแล้วเนี่ยนะครับเขายังให้ความหมายของดาวธาตุลมซึ่งอยู่ในราศีธาตุไฟอย่างราศีสิงห์นะครับอังคารตรงนี้เนี่ยเป็นอังคารที่เรียกว่าลมพัดให้ไฟโหมกระหน่ำมากนะครับจากอะไรที่แบบว่าเคยติดขัดเดินช้านะครับก็จะให้ผลที่แบบว่า รวดเร็วนะครับรุนแรงโดยเฉพาะเมื่อมีดาวราหูจริงๆราหูไม่ใช่ดาวแต่ผมก็ติดเรียกดาวนะครับเมื่อมีราหูเล็งกับอังคารตรงนี้นะครับให้ความหมายของคู่ธาตุลมซึ่งอยู่ในราหูเองเนี่ยอยู่ในราศีกุมนะฮะราศีกุมที่เป็นราศีธาตุลมแล้วอังคารนะครับก็เป็นคู่ธาตุเดียวกันนะครับให้ความหมายที่รวดเร็วรุนแรงแล้วก็ ทำอะไรทำเลยนะครับและตรงนี้ก็คือภพเรือนที่เรียกว่าภพสุภะของท่านนะครับสุภะหมายถึงอะไรสุภะหมายถึงผู้ใหญ่หมายถึงความสุขในชีวิตหมายถึงศาสนาหมายถึงสิ่งที่นำเรื่องดีงามเข้ามาในชีวิตนะครับราหูเนี่ยอยู่ในสหัชชะก็คือการติดต่อการประสานงานการเดินทางระยะใกล้นะครับสุภะเนี่ยเป็นการเดินทางระยะไกลได้ด้วยนะครับดังนั้นจะเดินทางระยะใกล้ระยะไกลติดต่อใดๆก็ตามนะครับจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับจะประสบผลสำเร็จนะ โดยเฉพาะการติดต่อในเรื่องต่างประเทศงานออนไลน์เนี่ยจะเด่นมากนะครับตรงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีอย่างมากๆของชาวราศีธนูนะครับ เอาละครับคราวนี้เราอ่านตัวดาวอังคารเนี่ยเมื่อกี้เราอ่านว่าเป็นเจ้าเรือน ตรงนี้อีกเรือนหนึ่งนะครับก็คืออังคารก็คือวินาศนะครับวินาศแล้วก็ปุตตะนะฮะเมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นลาภะขออภัยด้วยนะฮะพูดผิดนะลาภะจริงๆเป็นดาวศุกร์นะครับ ดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศและปุตตะก็คือสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับ แล้วก็ สิ่งใหม่ๆในชีวิตเนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนให้ท่านมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นให้การงานโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้จะช่วยได้มากๆเลยนะฮะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ความหมายของ ดาวศุกร์ครับเราจะพูดถึงดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยให้ความหมายของลาภะนะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าอังคารเนี่ยไม่ใช่นะจริงๆตรงนี้ราศีตุลเนี่ยเป็นราศีของพระศุกร์นะครับความหมายของลาภะแล้วก็ความหมายของอรินะครับ ศุกร์พฤษภเนี่ยตอนนี้เขาเข้ามาอยู่ในปุตตะนะครับเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่คาดหวังหรือว่า ความต่อสู้นะครับอริเนี่ยแปลว่าการต่อสู้การแข่งขันนะครับ กำลังมาอยู่ในปุตตะให้ความหมายถึงท่านกำลังแบบมีความพยายามต่อสู้แข่งขันโดยเฉพาะในสิ่งเรื่องงานใหม่ๆนะฮะตอนนี้เนี่ย ดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้อาจจะไม่ค่อยมั่นคงมากนักนะครับเนื่องจากว่าเป็นตำแหน่งที่เป็นประนะแต่อย่างที่ว่าก็คือว่าเมื่ออังคารย้ายแล้วเนี่ยเดิมเนี่ยอังคารเป็นนิจอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้ไม่ดีเลยนะครับพออังคารย้ายแล้วเนี่ยตำแหน่งของดาวศุกร์ตรงนี้นะครับก็เท่ากับว่า อยู่ในเรือนที่ไม่ได้เสียนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จได้อย่างรวดเร็วแต่อย่างไรก็ตามนะครับความเป็นประของดาวศุกร์ในเดือนนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักนะครับในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆก็อาจจะต้องมีอุปสรรคมีเรื่องของ เรียกว่า มีปัญหาค่อนข้างเยอะในงานใหม่ๆในเรื่องของลูกน้องบริวารนะครับ แต่ดาวศุกร์จะย้ายเมื่อวันที่29มิถุนายนที่จะถึงนะครับดังนั้นเนี่ยเดือนหน้านะครับเมื่อศุกร์ย้ายนะครับดาวศุกร์เขาจะย้ายมาตรงนี้นะครับมาอยู่ในภพอริที่เป็นเกษตรนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยการต่อสู้แข่งขันใดๆของท่านเนี่ยก็เรียกว่าก็จะมี ความสำเร็จที่มากขึ้นนะครับอริเป็นเกษตรนะฮะ ก็มีความพยายามนะครับมีความแม้ว่ามันจะเหนื่อยนะอริเป็นเกษตรเนี่ยนะครับแต่ว่าเมื่อต่อสู้แข่งขันแล้วเนี่ยมันได้ผลที่ดีนะครับนอกจากนั้นเนี่ยดาวศุกร์เขาเป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยก็มีโอกาสที่จะได้ลาภได้ผลด้วยนะครับในเดือนตั้งแต่29มิถุนายนไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ดาวให้ความหมายค่อนข้างดีแต่ว่าเมื่อปลายเดือนเนี่ย พอตอนปลายเดือนท่านอาจจะต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยนะฮะดาวพุธซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดจานะครับดาวพุธเป็นเรื่องของการพูดจาเนี่ย อาจจะเกิดปัญหาสร้างปัญหาให้แก่ท่านได้เนื่องจากว่าดาวพุธที่เป็นเรื่อง เกี่ยวกับการพูดการจาแล้วก็รวมถึงนะครับดาวพุธความหมายตรงๆของท่านเนี่ยมี2เรื่อง ก็คือความหมายของคู่ครองแล้วก็ความหมายของการทำงานนะครับกัมมะนะครับพุธก็คือคู่ครองและกัมมะเนี่ยก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ เป็นตำแหน่งที่เรียกว่าภพมรณะนะครับอาจจะต้องมีเกณฑ์ในการห่างคู่นะครับห่างจากกันนะครับค่อนข้างจะ ถ้าอยู่ใกล้กันก็อาจจะต้องมี ปากมีเสียงมีปัญหากันบ้างนะครับก็อาจจะต้อง เรียกว่า คุยกันดีๆนะครับคุยกันดีๆใช้ความใจเย็นแล้วก็ใช้ความ เข้าอกเข้าใจกันจริงๆพุธในเรือนจันทร์ก็ไม่ได้ร้ายมากนะครับแต่ว่าอาจจะมีเหตุเกิดขึ้นได้เพราะว่ามาอยู่คู่กันกับดาวเกตนะครับดาวเกตเนี่ยค่อนข้างจะ เป็น ตัวที่ทำให้ ความปั่นป่วนมันเพิ่มมากขึ้นนะฮะ โอเคครับ ตัวภพมรณะที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะหมายถึงการทดสอบอีกหลายๆอย่างนะครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตนะดังนั้นแล้วเนี่ยในช่วงเวลาที่ดาวพุธเนี่ยเขาเป็นเกษตรอยู่ในราศีมิถุนเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลานาทีทองของการเริ่มต้นและการจัดการชีวิตเลยครับ ช่วงกลางๆเดือนก่อนถึงวันที่22เนี่ยนะครับช่วงนี้เนี่ยถ้าท่านมีความคิดที่จะทำอะไรหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานเรื่องคู่นะครับรวมถึงความหมายของพฤหัสนะเรื่องของครอบครัวก็ตามนะครับเรื่องของตัวเองก็ตามนะครับความหมายของอาทิตย์ก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะฮะจงฉวยโอกาสในช่วงนาทีทองนี้ ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องดาวพุธที่จะมาตกมรณะนะครับเพราะว่าพุธเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ที่ตรงไหนนานนักนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะย้ายนะฮะแล้วก็พอย้ายเข้าสู่พระเนี่ยก็จะดีขึ้นอีกมากๆนะครับ โอเคเรื่องของการเงินนะครับเราดูเรื่องการเงินซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือดาวเสาร์นะครับเป็นเจ้าเรือนการเงิน กระดุมพระนะครับและจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามหลักโหรโบราณเนี่ยดาวเสาร์ก็จะเป็นเกษตรของราศีกุมด้วยนะครับก็คือเรือนสหัชชะซึ่งมีราหูมาอยู่ตอนนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของ การใช้เงินหรือว่าได้เงินนะครับ ได้เงินมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของมรดกที่ดินหรือการรับช่วงต่อจากครอบครัวนะครับเพราะว่าดาวเสาร์อยู่ในพันธุเนี่ยแปลว่าครอบครัวนะฮะ รวมถึงรายได้จากอสังหาริมทรัพย์ด้วยก็เป็นไปได้นะครับอาจจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคหวยหุ้นทองคำขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเฉพาะบุคคลครับควรพิจารณาอย่างรอบคอบเพราะอันนี้เราอ่านกันเฉพาะดาวจรนะครับ แต่โดยรวมแล้วการเงินไม่มีปัญหาเลยนะครับคุณยังสามารถหาเงินได้เรื่อยๆแล้วก็มีเงินใช้ไม่ขาดมือในเดือนนี้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องรู้จักเก็บออมแล้วก็ประหยัดให้มากนะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่เรียกว่า <coughs> เป็นทั้งบททดสอบแล้วเป็นทั้งเรื่องของการที่แบบสอนให้รู้จักความหน้าที่และความรับผิดชอบเยอะๆนะครับอาจจะมีรายจ่ายนะครับเสาร์เข้าสู่เรือนพันธุเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเช่นการซ่อมบ้านนะครับการรีโนเวทบ้านนะหรือการซื้อที่ดินนะซื้ออสังหาริมทรัพย์เหล่านี้เป็นไปได้นะครับ เรื่องการงานเนี่ยก็ดีมากๆนะโดยเฉพาะการงานที่แบบร่วมกับคู่ครองหุ้นส่วนนะครับก็ได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ เรื่องของความรักนะครับในด้านดีก็จะเป็นพลังงานและความกล้าจากสิ่งสร้างสรรค์ใหม่ๆจากดาวอังคารนะครับที่มาอยู่ในสุภะตรงนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังนะครับสิ่งที่ต้องระวังจริงๆก็คือความขัดแย้งกับหุ้นส่วนหรือผู้ใหญ่นะครับในช่วงปลายปลายเดือนตรงนี้นะครับนี่ดาวพุธย้ายมาที่กรกฎตอนปลายเดือนเนี่ยค่อนข้างจะให้ความหมายที่เป็นเรื่องของความขัดแย้งทั้งคู่ครองแล้วก็ทั้งเรื่องของ การทำงานด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับ ผู้ใหญ่เพราะว่ามันมีดาวเกตมาร่วมนะเป็นเรื่องของวิญญาณธาตุนะครับดาวเกตเนี่ยก็ให้ความสำคัญ ให้ความหมายความสัมพันธ์ในเรื่องนี้นะครับ สำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่จากเดิมที่คุณเคยเป็น คุณอาจจะเจอคนที่มีความรู้ความสามารถหรืออยู่ในสถานะที่สูงกว่าเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งอาจจะเป็นฝ่ายที่คุณต้องเป็นผู้พาตัวเองไปหาประสบการณ์ใหม่ๆเหล่านี้ด้วยนะครับคุณเองเนี่ยหมายถึงว่าตัวชาวราศีธนูเองเนี่ยเมื่อมาอยู่ในดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยคุณอาจจะได้เรียกว่าได้พัฒนาตัวเองได้เรียนรู้มีประสบการณ์การศึกษาด้านใหม่ๆใครที่อยากจะ เรียกว่าลงในคอร์สระยะสั้นนะทำไมถึงพูดว่าระยะสั้นเพราะว่าดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้เป็นตำแหน่งเป็นประนะครับให้ความหมายที่ไม่ได้มั่นคงยั่งยืนระยะยาวนักนะครับเป็นคอร์สระยะสั้นการพัฒนาตนเองอบรมโน่นนี่นั่น skill ต่างๆพวก skill AI skill ใดๆที่ท่านกำลังต้องการปรารถนาจะพัฒนาตนเองเนี่ยก็สามารถจะทำลงมือได้เลยนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ สำหรับคนมีคู่อาจจะได้พูดคุยเรื่องในบ้านและการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างจริงจังมากขึ้นนะเพื่อวางแผนอนาคตหรือแก้ไขปัญหาที่ค้างคาอยู่ครับสิ่งที่ต้องระวังในความรักก็คืออาจจะ อย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรจากภายนอกนะครับเพราะว่าสิ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยความหมายคู่ดาว ความหมายดาวในชุดนี้เนี่ยก็คือความหมายของการที่จะต้องใช้สติปัญญานะครับวิจารณญาณดีๆในเรื่องของชีวิตคู่นะแต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะเข้ามาแล้วเป็นคนไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้นะฮะเพราะความหมายอาทิตย์พฤหัสพุธเนี่ยให้ความหมายที่ดีแล้วก็มีความชัดเจนมากครับ โชคลาภก็มีนะครับคุณอาจจะมีโชคลาภจากลูกหลานบริวารในการเสี่ยงโชคแต่ว่าอย่าไปลงเยอะนะครับเพราะว่าดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ยังเรียกว่าเป็นประอยู่นะครับก็อาจจะเล่นๆไปได้บ้างนะครับอย่าไปคาดหวังเยอะมากนะครับ เรื่องสุขภาพก็จะค่อยๆดีขึ้นครับไม่มีอะไรที่เป็นปัญหานะดาวมรณะเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรแต่ปลายเดือนนี้ก็คือจะมีพุธที่มรณะก็อาจจะเป็นเรื่องของความคิดความอ่านนะครับการปวดหัวนะความเครียดได้เป็นไปได้นะครับในตรงนี้ ข้อควรระวังก็คือคุณอาจจะมีบางอย่างที่คอยต้านทานอยู่ทำให้ยังไม่ได้เริ่มต้นทำสิ่งต่างๆที่คิดไว้ อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะลงมือทำนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วครับขอให้เริ่มลงมือทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องรีรอนะครับ ก็ต้องรู้จักจัดสรรเวลาให้ดีด้วยนะครับเพราะว่าดาวมากุ้มรุมอยู่ในภพปัตตนิและอริมรณะตรงนี้ค่อนข้างเยอะเนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะยุ่งแบบหัวหมุนเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะอังคารราหูตรง ในเรือนสุภาเนี่ยก็เรียกว่าจะเป็นตัวที่เร่งปฏิกิริยานะครับในเรื่องของการติดต่อต่างๆแล้วก็การพัฒนาตนเองนะครับช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนในช่วงต่อๆไปจากนี้นะครับ สรุปส่งท้ายแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมิถุนายนนี้ก็เป็นโอกาสที่คุณจะมีพลังงานที่ดีมากขึ้นในภาพรวมนะครับโดยเฉพาะการงานที่โดดเด่นและมีโอกาสเข้ามาอย่างมากมาย การเงินต้องระวังในเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็ช่องทางในการหารายได้นะครับแต่ก็ยังรับประกันว่ามีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบคนใหม่ๆส่วนคนมีคู่ต้องเน้นการสื่อสารและก็ดูแลกันอย่างจริงจัง สุขภาพโดยรวมดีขึ้นแต่ยังคงต้องใส่ใจและไม่ประมาทครับ สำหรับการเสริมดวงชะตาหากรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากนะครับไม่ต้องไปพึ่งวิธี หมอผีอะไรเลยนะครับขอแค่คุณ หมั่นทำจิตใจให้สงบมีสติในการ ใช้ชีวิตนะครับดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพฤหัสอยู่แล้วนะครับดาวพฤหัสมาคู่กับดาวอาทิตย์เนี่ยแน่นอนว่าเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะรุ่งโรจน์แล้วก็มีไฟนะครับแม้ว่าพฤหัสตรงนี้อาจจะอยู่ในตำแหน่งที่แบบ ไม่ได้มีมาตรฐานที่ดีเท่าไหร่นักแต่ว่านอกจากความเป็นประแล้วเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานที่เรียกว่า อุจจาวิราชซึ่งเป็นการเตรียมตัวก่อนจะเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดนะครับตำแหน่งอุดในกรกฎนะก็เรียกว่าเป็นช่วงสะสมพลังแล้วก็ ก่อร่างสร้างตัวนะใช้คำนี้จะเหมาะสมกว่านะครับก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวนะครับ ถ้าท่านคิดว่าอยากจะไปทำบุญก็ผมแนะนำให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนโรงพยาบาลเนาะดาวอาทิตย์พุธพฤหัสนะครับก็จะช่วยได้นะทำให้ บริจาคเงินหรือบริจาคแรงกายก็สุดแล้วแต่นะครับความสามารถนะบริจาคหนังสือก็ได้นะก็จะช่วยให้ ชีวิตดีขึ้นได้นะครับ ก่อนจะจากกันก็จะฝากคำไว้ว่าดาวจะดีก็ต่อเมื่อลงมือทำนะครับอย่ารอโอกาสจงสร้างมันขึ้นมาด้วยสองมือของคุณ ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีมีชัยในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ สำหรับวันนี้รายการโหรชัดๆโหราศาสตร์7ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ